でねでなんて読むのこれ。お湯を注いでいくよ。3分経過。ガッパオヌードルミックス。いただきます。อร่อย
ฉันชื่อยูริ
ฉันชื่อยูริ
ขอแสดงความยินดีที่สำเร็จการศึกษา
ขอแสดงความยินดีที่คาเรคาสกา
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตาจ้า
ฉันชอบซูชิ
ฉันชอบซูชิ
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์
พี่ชาย
พี่ชาย
ฉันอายุ20 ปี
ฉันอายุ20ปี
อร่อย
อร่อย
ฉันเป็นคนญี่ปุ่น
ฉันเป็นคนญี่ปุ่น
ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ฉันสบายดี
ฉันสบายดี
น้ำผัก
น้ำปลา
เผ็ด
เป
แมว
แมว
2.5 ล้านคน
สาธพารังแค
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
หมี
นี
แฟน
แฟน
ผม
คง
ดำ
นา
อนิเมะ
อนิเมะ
พลังงาน
พลังงาน
เจ็บปวด
เก็บเปลือ
50,000 คน
ห้าหมื่นคน
เกม
เคน